เปลี่ยนใจได้ มันก็รับกันอ่ะ เรียนวิชามาก็อย่างเงี้ยสืบทอดมา ก็เหมือนอาตมาไปใต้อ่ะ
รับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะตัดให้
เอา ใหม่ๆจะได้เหรียญคนมาหลังไม่มีให้นะ
แบมืออาไว้
น่าจะทางไม่ได้นะตอนนี้เอาเหรียญออกมาให้หน่อยนะหน่อยลูก
ครับนะ
เวลาตัดนะเวลาเห็นจะรอด ไอ้นี่ไปแยกใช้ได้นะโยมนะ เดี๋ยวถอยหลังออกมานะ
ถ้าคนไหนไม่ได้ก็ถ่ายรูปส่งไปเลย ได้นะครับถ้าไม่ว่านะ
ถูกต้องการตัดประคองไปได้ลองของแสดงผลพิเศษอะไรหรอกโยม หมายถึงเหตุจะเกิดมันก็ต้องเกิดเมื่อเกิดได้หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย อันนี้ก็เรื่องการเชื่อแต่ละบุคคลนะ
หลวงพ่อมีเมตตาได้ตัดพระเคราะห์ให้กับ ทหารทุกคน
อย่าเก่งนะ
ที่จะอยากจะรับวัตถุมงคลวันนี้
อย่าเก่งวางที่ติดไว้ปะ มันไม่ลงเนี่ยหรอกเลยมาลูก
ยกหัวออกได้นะเวลาเอาอะไรนะครับเอาหัวออก
ระวังเห็นต้องเห็นนะ แต่ก็มา ราการน่ะ ญาติโยมอ่ะ
<laughs>